พรพรรณเกิดปราชญ์สร้างชื่อกระหึ่มอีกครั้ง โดยการขึ้นปกนิตยสารดังเกาหลีใต้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียล เมื่อชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของ IBK ทีมในศึกวอลเลย์บอล kovo วีลีกเกาหลีได้ขึ้นปกนิตยสารแบบเดี่ยวๆ ฉบับเดือนมกราคม โดยอินสตาแกรมได้เผยแพร่ภาพออกมา 2 รูปค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นพรพรรณเกิดปราชญ์ได้รับเลือกให้เป็น1ใน 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรอบ 3 ระหว่างวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ถึง 25 ธันวาคม 2566 ในตำแหน่งเซตเตอร์ สำหรับพรพรรณเกิดปราชญ์นะคะ ก็เป็นที่ชื่นชมที่ชื่นชอบของชาวเกาหลีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเซตที่ทำให้หลายๆคนถึงกับทึ่งในการเซตของเธอ ความเร็วในการเล่นสปีดบอลก็ต้องยอมรับนะคะว่าเธอมาเหนือจริงๆค่ะในวีคนี้ค่ะ ท่ามกลางแฟนๆวอลเลย์บอลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และเข้ามาชื่นชมพรพรรณเกิดปราชญ์อย่างไม่ขาดสาย เดี๋ยวเราลองไปดูความคิดเห็นบางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ กัปตันชมพู่เก่งและน่ารักสู้ๆต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สรุปว่าโค้ชทีมชาติไทยของเราสอนพิเศษได้ดีมีทักษะการเล่นที่เหนือชั้น คนดังในปัจจุบันและคนมีคุณค่าต่ออนาคต kovo ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์ภาคภูมิใจสำหรับผมครับ นิตยสารดังเกาหลีโชว์พรพรรณขึ้นปก สุดปังไปเลยค่ะ อยากเชียร์ VNL แล้ว สุดยอดแดจังพร นางเอกเกาหลี ยิ้มน่ารักมากๆ สาวสวย สาวเก่งสุดยอดมากๆ เก่งสุดๆ พรพรรณเก่งมาก พรพรรณสวยสุดๆ เยี่ยมมาก เก่งสุดๆ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ต่างเข้ามาชื่นชมพรพรรณเกิดปราชญ์กัน และอีกหนึ่งความน่ารักนะคะ สื่อกีฬาชื่อดังของเกาหลีใต้ ได้โพสต์ภาพชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์สลัดลูกมือเซตจอมบุกของ IBK ทีมดังในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ สวมชุดฮันบกสวัสดีปีใหม่ 2567 สำหรับตารางคะแนนในปัจจุบัน อันดับ 1 ยังคงเป็นฮุนไดมี 47 คะแนน 2 พิงค์สไปเดอร์มี 42 คะแนน 3 GS Caltex มี 37 คะแนน 4 IBK มี 31 คะแนน 5 เลสปาร์คมี 27 คะแนน 6 ไฮพาร์ทมี 19 คะแนน และ 7 AI Pepper มี 7 คะแนน และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของทีม IBK มีคิวพบกับ Pink Spider ในวันที่ 4 มกราคม 2517 เวลา 17 นาฬิกา และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ และอย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกๆแมตช์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ